ข้อนี้เป็นข้อประเภทอะไรนะแอตึงตึงตึงเป็นข้อประเภท vocab นั่นเองแปลโจทย์ได้ แปล choice ได้ก็ตอบได้นะครับอ่ะมาทำด้วยกันนะครับ ข้อนี้ choice แต่ละตัวแปลว่าอะไรกันบ้างนะ generous ใจดีใจกว้าง collaborative ร่วมไม้ร่วมมือ severe ร้ายแรงนะครับ แล้วก็ regional เกี่ยวกับภูมิภาค แปลโจทย์กันสักนิดหนึ่งนะครับ The human resources office is adopting a more policy that would give employees additional vacation days นะครับ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลกำลังนำเสนอนโยบายที่ตืดมากขึ้น ซึ่งจะทำให้วันลาพักร้อนเพิ่มแก่พนักงานของพวกเขานั่นเองนะครับ เอ เป็น policy เป็นนโยบายที่อะไรครับ generous collaborative severe หรือ regional คำตอบของข้อนี้แปลโจทย์ได้ แปล choice ได้ ก็ต้องตอบได้คำตอบของข้อนี้ก็คือข้อ generous นะครับ ใจดีใจกว้างข้อ A นั่นเองนะครับ ใครแปลโจทย์ได้แปล choice ได้ก็ตอบได้นะครับ ข้อนี้ไม่ยากเลย